สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมก็มี Tic Tac นะครับผมเป็นลูกอมเม็ดเล็กๆซึ่งเมื่อก่อนเคยมีนะ แล้วหายไปพักหนึ่งใช่ไหมตอนนี้กลับมาใหม่แล้วนะครับ ใช่ ผมเลือกมา2รสคือรส Tic Tac มิ้นท์กับ Tic Tac Icy Cool Mint Tic Tac เมื่อก่อนผมจะเคยได้ยินว่า Tic Tac Toe Tic Tac Toe ก็คือชื่อวงดนตรีหรือชื่อบอยแบนด์สมัยก่อน ชื่อ Tic Tac Toe ใช่ไหม ชื่อ Tic Tac Toe หรือ Tic Tac Toe จริงๆเขา จะเป็นชื่อของเกมที่ไปเล่น XO ไง OX อะไรเงี้ยนะนึกออกใช่ไหมที่การ แนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงใครได้ก่อนชนะอะไรเงี้ย XO ลองไปเปิดดูกันได้หาข้อมูลเอานะครับ เกม XO หรือ OX นั่นแหละนะครับเรียกได้หมด Tic Tac Toe แต่ว่าตัดคำว่า Toe ไปเลยคำว่า Tic Tac ใช่ไหม มี2รสรส Tic Tac มิ้นท์และรส Tic Tac Icy Cool Mint นะครับผมรสมิ้นท์กับรส Icy Cool Mint นะครับสีขาวครับก่อนเลยรสมิ้นท์ นะ อมเข้าไป เย็นครับแต่หวานครับ สีขาวเนี่ยครับ ใช่ นี่สีฟ้าบ้าง เย็นครับ ไม่หวานเท่าสีขาว รสจะคล้ายๆ ขนมยี่ห้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ใช่ครับใช่ รสถ้ามันเกิดเป็นรสแบบ เม็ดสีฟ้าๆนั้นรสเหมือนกันเลยนะ กับยี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ที่เป็นหลอดๆแท่งๆนึกออกแล้วใช่ไหมครับไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรแล้วกัน นะครับผมแต่ถ้าใครชอบหวานเอาสีขาวดีกว่าถ้าไม่หวานมากเอาสีฟ้าแล้วกันเนอะง่ายๆนะครับชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันนะครับกับ Tic Tac ครับ2รสชาติครับรสมิ้นท์และก็รส Icy Cool Mint ครับ โอเคขอบคุณครับ จริงๆมีรสหนึ่งนะรสส้มนะไปลองกันเองนะครับ ผมเอาแค่2รสนี้ดีกว่าเพราะรสส้มมันแตกต่างอยู่แล้วยังไงก็ไม่เหมือนแน่เลยเลือก2รสนี้ซึ่งมันมีความแตกต่างเล็กน้อยเพราะว่าเป็นมิ้นท์เหมือนกันคือแบบอยากจะลองเปรียบเทียบดูเนอะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ก็บอกให้ฟังไปแล้วนะครับโอเคครับลองไปหาซื้อมารับประทานกันได้นะครับกับ Tic Tac ครับ สวัสดีครับ